ครับ สวัสดีครับ ผมนายภพพล พูลสวัสดิ์นะครับ ก็วันนี้ก็จะเป็น EP สุดท้ายเป็น EP ที่ 3 นะครับ ก็ เรื่องโครงงานนะครับ ก็มาดูสาระการเรียนรู้นะครับ สิ่งที่ต้องการรู้ในสาระนี้นะครับ ก็คือต้องการดำเนินการในการทำโครงงานนักศึกษาต้องรู้นะครับ แล้วก็นักศึกษาต้องรู้เรื่องการสะท้อนความคิดเห็นต่อโครงงาน ครับนี่คือรูปแบบตัวอย่างการนำเสนอโครงงานนะครับ จะต้องประกอบไปด้วย เล่มของโครงงานหรือว่าเป็นเล่มเอกสาร แล้วก็ตัวชิ้นงานแล้วก็ แบบรูปแบบการนำเสนอนะครับ แนวทางการประเมินโครงงานนะครับ โดยกำหนดกรอบแบ่งเป็น 3 ส่วนนะครับ ก็คือส่วนที่1เนี่ยครับ ก็ เอกสารโครงงานนะครับ ประเมินความชัดเจน ความเหมาะสมและความเป็นไปได้นะครับ ก็คือประกอบไปด้วยชื่อโครงงาน 2 หลักการและเหตุผล 3 วัตถุประสงค์ 4 เป้าหมาย 5 วิธีการดำเนินการ 6 สถานที่ดำเนินโครงการ 7 ระยะเวลาดำเนินโครงงาน 8 งบประมาณ 9 การติดตามและประเมินผล 10 ผลที่คาดว่าจะได้รับ 11 ผู้รับผิดชอบโครงงาน 12 ที่ปรึกษาโครงงาน ส่วนที่ 1 เมื่อกี้นะครับคิดเป็นร้อยละ 20% นะครับ ส่วนที่ 2 กระบวนการทำงานจะคิดเป็นร้อยละ 40% ประเมินความเหมาะสมและประสิทธิภาพ ในประเด็นต่อไปนี้ การดำเนินกิจกรรมเป็นไปตามแผนที่กำหนด การมีส่วนร่วมของสมาชิกกลุ่มกรณีเป็นงานกลุ่มนะครับ การขอคำแนะนำและปรึกษาที่ปรึกษาโครงงานนะครับ การ บันทึกผลการปฏิบัติงานโครงงาน การนำเสนอความก้าวหน้าของโครงงานนะ ส่วนที่3นะครับผลงานชิ้นงานเอกสารรายงานโครงงานเนี่ยเขาคิดเป็นร้อยละ 40 รวมกันทั้งหมดก็ 100% นะครับหรือว่า100 คะแนน ก็มีประเด็นในการประเมินดังนี้ 1. ผลงานหรือชิ้นงานเป็นไปตามวัตถุประสงค์และเป้าหมายที่กำหนดไว้หรือไม่ ความคิดที่เริ่มสร้างสรรค์ของชิ้นงาน คุณภาพของชิ้นงาน แล้วก็ประโยชน์ของชิ้นงานนะครับ ส่วนที่ 2 ก็จะเป็นเอกสารรายงานโครงงาน ความสมบูรณ์ของเนื้อหาสาระ ความถูกต้องตามหลักวิชาการ การพิมพ์และการจัดทำเป็นรูปเล่มนะครับ ครับเรามาดูเรื่องการสะท้อนความคิดเห็นต่อโครงงานนะครับ การที่บุคคลมีโอกาสสะท้อนความคิดของตนเองเป็นการเปิดโอกาสในการสังเกตและวิเคราะห์ ความคิดของตนและพัฒนา ความมีระเบียบและทักษะในการสร้างและจัดลำดับความคิด ได้สื่อความคิดของตนกับผู้อื่นถึงที่ตนเข้าใจ และพัฒนาทักษะการวิเคราะห์และสังเคราะห์ของตนเอง ช่วยส่งเสริมให้เป็นนักคิด ที่ดีขึ้นในการตั้งคำถามและให้เหตุผลนะครับ โดยท่านรัชนีกรทองสุขดีนะครับเป็นผู้กล่าว ความสำคัญของการสะท้อนความคิดมีหลายประการดังนี้นะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับข้อที่1เขาบอกว่าสร้างความท้าทายที่สร้างสรรค์ในการนำเสนอความคิดของตนได้ 2. เปิดโอกาสในการจับประเด็นหรือหวนคิดถึงสิ่งที่คิดในรูปแบบที่ถาวรหรือปรับเสริมความคิดใหม่เข้าไปนะครับ 3. เป็นการพัฒนาความมีระเบียบและทักษะในการสร้างและจัดลำดับความคิด 4. เปิดโอกาสในการสังเกตและวิเคราะห์ความคิดของตนเอง 5. เปิดโอกาสในการสื่อสารความคิดของตนเองกับผู้อื่น ถึงสิ่งที่ตนเองเข้าใจและพัฒนาทักษะการวิเคราะห์และสังเคราะห์ของตนเองได้นะครับ 6. เป็นการเชื่อมโยงองค์ความรู้เก่ากับองค์ความรู้ใหม่และเป็นการเติมเต็มระหว่างทฤษฎีกับการปฏิบัติ 7. ช่วยส่งเสริมให้เป็นนักคิดที่ดีขึ้นในการตั้งคำถามในการให้เหตุผลนะครับ กรีนและด็อบสันนะครับก็กล่าวว่าในการสะท้อนหรือการวิเคราะห์ของตนเองนั้นผู้สะท้อนความคิดจำเป็นต้องมีเวลาหยุดคิดและนึกทบทวนไป ถึงสิ่งที่ตนทำหรือปฏิบัติในขณะเดียวกันผู้สะท้อนความคิดจำเป็นต้อง มีโอกาสพูดคุยเกี่ยวกับประสบการณ์หรือเรื่องราวที่ผ่านมา ของตนกับบุคคลสรุปได้ว่าการสะท้อนความคิดเกิดขึ้น จากการที่ผู้เรียนได้รับหรือรวบรวมข้อมูลเบื้องต้นจากการเรียนรู้ทั้งในและนอกห้องเรียนและนำมาพินิจพิเคราะห์อย่างใคร่ครวญจนเกิดความเข้าใจในความคิดของตนเองอย่างถ่องแท้ ก่อนที่จะสื่อสารกับผู้อื่นเนี่ยครับด้วยการพูดหรือการเขียนเป็นวิธีที่สำคัญที่ช่วยให้ผู้เรียนได้คิดเกี่ยวกับการพัฒนาการเรียนของตนนะครับ และสามารถเชื่อมโยงเนื้อหาส่วนต่างๆเข้าด้วยกันจนเกิดการเรียนรู้ด้วยตนเอง ได้ในที่สุด นอกจากนี้การสะท้อนความคิดยังส่งผลต่อบรรยากาศแห่งการเรียนรู้ในวันต่อๆไปตลอดระยะเวลาของภาคเรียน และช่วยให้ผู้สอนเนี่ยสามารถนำข้อมูลจากการสะท้อนความคิดของผู้เรียนเนี่ยไปปรับปรุง และก็การนำไปจัดประสบการณ์ ในวันต่อไปหรือในครั้งต่อไปเนี่ยด้วยเมื่อผู้เรียนได้รับทราบหลักการของการสะท้อนความคิดแล้วเพื่อฝึกฝนให้ตนเองเนี่ยมีทักษะในการสะท้อนความคิดเห็นแล้วจึงควรทดลองตั้งคำถามในใจ และตอบคำถามที่ตนเองได้ ดำเนินไปในโครงงานไปแล้วเนี่ยโดยอาจเริ่มต้นจากลำดับขั้นตอนของการทำโครงงานซึ่งการทดลองฝึกสะท้อนความคิดเห็นต่อการทำโครงงานจึงอาจจะเริ่ม ตั้งแต่ทำโครงงานไม่จำเป็นต้องรอ ให้การทำโครงงานเสร็จสิ้นแล้วก็ได้ อย่างไรก็ตามเมื่อเสร็จสิ้นโครงงานแล้วเนี่ยผู้เรียนควรสะท้อนความคิดอย่างจริงจังและบันทึกผลสะท้อนความคิดไว้เป็นหลักฐานด้วยนะครับ ครับสำหรับ EP ที่ 3 ก็ได้จบลงไปแล้วนะครับ ขอให้นักศึกษามีความตั้งใจในการทำโครงงานนะครับ แล้วก็ ศึกษาหาความรู้นะครับ ผมอาจารย์ภพพล พูลสวัสดิ์ก็ขอ ขอบพระคุณนะครับ ก็ขอสวัสดีทุกท่านนะครับ